สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนถามกันมาเยอะว่าทำไมถึงเลิกไลฟ์สดจะไม่ไลฟ์สดอีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามนี้กันครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่หลังจากที่เราหยุดไลฟ์สดไปพักใหญ่ๆนะมีมาถามมาตามว่าเมื่อไหร่จะไลฟ์สดรอนานแล้วเนี่ยถือว่าได้เป็นโอกาสมาพูดคุยกันนะเพราะว่าไม่ได้พูดคุยกันนานมากแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับผมชิลๆนะครับเพลงมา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  นะครับก็ประมาณนี้ต้องเล่าย้อนความกลับไปก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงที่ผมทำช่องใหม่ๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมจะไม่เป็นสตรีมเมอร์แน่ๆเพราะเราไม่ชอบการที่เราจะต้องมา fix วัน fix เวลาเป๊ะๆๆๆๆทำงานทำงานเหมือนว่าเป็นงานประจำทั้งที่ตัวเราทำงานประจำอยู่แล้วเราไม่อยากที่จะมีงานประจำที่2ขึ้นมาเข้าใจไหม ผมชอบความอิสระที่เราสามารถทำคอนเทนต์ตอนไหนก็ได้ แล้วก็แบ่งเวลาให้ตัวเราเองไปทำนู่นนี่นั่นทำสิ่งที่เราชอบแบ่งเวลามาตัดคลิปแบ่งเวลามาลงช่องจัดสรรเวลามันค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าแล้วมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับถ้าเกิดใครตามผมตั้งแต่ช่วง Reborn นะก็จะเห็นว่าผมเล่นเกม Reborn มีน้องในกิลด์ผมคนหนึ่งที่กิลด์ผมไม่ใช่กิลด์คนนี้ <laughs> มีน้องที่รู้จักกันในกิลด์หนึ่งนะครับเขาแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่เล่นเก่งจังอยากเห็นพี่เล่นอะไรประมาณนี้ผมก็เลยนี่หยิบอะไรมาเล่นเนี่ย <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าน้องอยากเห็นพี่ก็ทำให้นะครับเราก็เปิดไลฟ์สดเล่นเกม Reborn เอาไปสู้กับคนอื่นถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้จักเกม Reborn นะครับก็คือมันเป็นเกมแนวสู้แบบ1ต่อ1อ่ะเป็นเกมแนว fighter แต่ว่าตัวละครเราจะมี3ตัวสับเปลี่ยนกันได้มันทำให้เทคนิคมันเยอะพอเทคนิคมันเยอะแล้วเขาก็อยากดูเราก็เลยไลฟ์สดแล้วปรากฏว่าไลฟ์ไปไลฟ์มาเนี่ยมันบูมครับคอนเทนต์นั้นมันค่อนข้างบูมนะครับสำหรับ Reborn ในช่องของผมในช่วงนั้นถึงจะไม่ได้แบบบูมยอดวิวเยอะมากแต่ว่าก็เรียกว่าเป็นตัวหลักๆเพราะว่าคนลงมาเล่นกระแสนี้ไม่เยอะแล้วทีนี้พอเราได้ไลฟ์สดไปบ่อยๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะไลฟ์สดมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเราแค่แบบว่าตั้งเวลาไม่ต้องคิดคอนเทนต์ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มาลงวันไหนมีคอนเทนต์เราแค่เอาคอนเทนต์มาใส่วันไหนไม่มีเราก็เล่นปกติไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมมันง่ายขนาดนี้ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดต่อไม่ต้องมาเสียเวลานู่นนี่นั่นเราก็เห่อไลฟ์สดอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ไลฟ์สดตลอดเลยแล้วถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ หลังจากที่เราบ้างานนะครับแล้วก็เคยทำ YouTube เต็มตัวอยู่ช่วงหนึ่งและเราบ้างานมากทำแต่งานทำแต่คอนเทนต์ไม่ได้ใส่ใจสุขภาพไม่ได้ดูแลร่างกายเลยสิ่งนั้นมันกลับมาส่งผลถึงผมในปัจจุบันนะครับก็คือสุขภาพร่างกายแย่เพราะมีภูมิแพ้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอมีทุน <laughs> อยากจะคายลิ้นนะครับพอมีภูมิแพ้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้พอร่างกายเราป่วยมันก็หนักนะครับหลังจากที่เราไลฟ์สดทุกคนก็จะเห็นว่าเอ้ยผมหยุดไลฟ์สดบ่อยมากเลยเพราะว่าป่วยนะครับป่วยประมาณอาทิตย์ละครั้งเลยอาทิตย์ละครั้ง2อาทิตย์ครั้งนะครับซึ่งมันบ่อยมากแล้วถ้าทุกคนรู้จักผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างขยันค่อนข้างที่จะไม่อยู่นิ่งทำอะไรตลอดเวลาแล้วการที่ผมป่วยอ่ะมันทำให้ plan ทุกอย่างที่ผมตั้งเอาไว้ที่ผมเตรียมเอาไว้สิ่งทุกอย่างที่ผมคิดอยากจะทำมันทำไม่ได้เราต้องนอนพักอยู่เฉยๆเราก็จะแบบมาดิ่งอะว่าแบบเฮ้ยทำไมอะเราอยากทำคอนเทนต์อะทำไมช่วงนี้เราอยากไปออกกำลังกายช่วงนี้เราอยากทำนู่นทำนี่ทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลย มันก็ทำให้เรายิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งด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 ิ่งทุกครั้งที่ผมป่วยผมจะดิ่งมากดิ่งถึงขั้นที่แบบว่าพยายามหางานใหม่อยากลาออกจากงานอะไรขนาดนั้นมันขนาดนั้นเลยจนผมรู้สึกว่ามันสุขภาพจิตเราแย่แล้ว ผมก็เลยไม่ฝืนตัวเองครับช่วงนั้นน่ะพยายามสุดแล้วนะพยายามหาอะไรมากินเสริมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองแต่ว่าด้วยความที่เราทิ้งร่างกายของเราไปนานน่ะแล้วจะกลับมาฟื้นฟูมันไม่ได้แค่วัน2วันแล้วมันกลับมาได้เพราะฉะนั้นมันดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำ2งานติดต่อกันได้การที่เราไลฟ์สดเนี่ยเราจะต้องมา entertain คนดูทุกๆ2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงซึ่งมันค่อนข้างที่จะหนักมากสำหรับร่างกายผมนะผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวและสุขภาพจิตย่ำแย่สุขภาพร่างกายย่ำแย่เอาวะพักไลฟ์สดกลับมาทำคอนเทนต์ทุกคนเชื่อไหมครับคือเราคิดถึงนะคิดถึงการที่เราไลฟ์สดกับคนดูแล้วเราได้พูดคุยกับคนดูแต่ว่าเรา happy มากกว่ากับการที่เราทำคอนเทนต์เราไม่ได้เหนื่อยมากอย่างคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ที่ทุกคนเห็นก็คือมันเป็นคลิปที่จบไปแล้วแล้วเราก็เอามาพากย์เอามาพูดคุยกับคนดูอย่างนี้นะครับก็คือเราเล่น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 ไปเอ้ยอันนี้ work ว่ะอันนี้ work ช็อตนี้ work บันทึกมาครับบันทึกมาแล้วมาตัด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 5นาที10นาทีซึ่งมันทำให้เราไม่เหนื่อยมากสุขภาพร่างกายเราก็ดีสุขภาพจิตเราก็ดีและผมเป็นคนที่ชอบคิดคอนเทนต์อยากทำคอนเทนต์แล้วทีเนี้ยพอเราไลฟ์สดไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายว่าทุกวันหลังจากเลิกงานอ่ะเราไม่มีเวลาสำหรับความคิดสร้างสรรค์ของเราเลยเราไม่ได้มีเวลาไปคิดไปหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเลิกงานกลับมาต้องไลฟ์เลิกงานกลับมาต้องไลฟ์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 กลายว่าเครียดพอเครียดความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่เกิดไอเดียมันก็ไม่มานะครับแต่พอเราได้พักรู้สึกว่าไอเดียมันมาเราสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นผมก็ happy ขึ้นพอ happy ขึ้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นไอเดียต่างๆมันก็เริ่มกลับมาครับแล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามีความสุข happy แล้วก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะบางส่วนที่ชอบไลฟ์สดนะแล้วเราไม่ได้ไลฟ์สดแต่ว่าผมไม่ได้หยุดไลฟ์นะฟังตรงนี้นะฟังให้ถึงตรงนี้ใครไม่ถึงไปลากกลับมานะไปลากมันกลับมาฟังนะผมไม่ได้หยุดไลฟ์นะครับผมแค่กลับมาทำคอนเทนต์เป็นหลักและไลฟ์เป็นเรื่องรองครับถ้าเกิดคอนเทนต์ไหนที่คิดว่าเฮ้ยเกมนี้มันต้องไลฟ์ผมก็อาจจะไลฟ์เพราะฉะนั้นใครที่อยากเห็นผมไลฟ์กดกระดิ่ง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 ไว้นะครับเพราะว่าผมจะ โพสต์บอกก่อนนะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับส่วนทาง TikTok ไม่แน่ใจว่าจะโพสต์ทางไหนนะครับทาง Story จะ work หรือเปล่ายังไม่เคยทำนะครับก็เอาเป็นว่าจะพยายามบอกหรือถ้าเกิดวันดีคืนดีเราอารมณ์ดีเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากไลฟ์ว่ะเราอาจจะไลฟ์เลยอาจจะไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแต่นานๆนานๆทีก็จะไลฟ์นะ แต่ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมเข้ามาพูดคุยเข้ามาดูกันมันทำให้ผมมีความสุขและ happy มากนะเพราะหลังจากที่ผมไลฟ์และกลับมาทำคอนเทนต์มันกระแสดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอทุกคนนะครับเจอคอนเทนต์ผม กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยก็จะดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับยอดวิวมันเยอะขึ้นแล้วแหละแต่ว่ายอดไลค์มันน้อยกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าขี้เกียจนะกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับตรงนี้กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับทั้งทาง YouTube Facebook TikTok นะครับกดไลค์ให้กันหน่อยกดแชร์ให้กันก็จะดีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเรียกว่ามาพูดคุยกับคนดูได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคนดูแล้วก็ได้มีโอกาสมาระบายนะครับในส่วนที่เราควรจะพูดแต่ไม่ได้พูดนะครับวันนี้ก็ได้พูดแล้วแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรหรืออยากทำ Q&A ผมอยากทำแล้วนะเพราะฉะนั้นถามมาได้ว่าเอ้ย Q&A อะไรดีถามอะไรดีเราก็อยากทำอยากมาพูดคุยกับคนดูแบบนี้บ้างเหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับแล้วไว้เจอกันคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับผม บ๊ายบาย